ถือเป็นฉากสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจไทย หลังจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาท ผ่านสภาผู้แทนราษฎรวาระแรก ซึ่งนักวิเคราะห์คาดว่ากระบวนการทั้งหมดจะเสร็จและมีผลบังคับใช้ในช่วงปลายเดือนเมษายน หรือต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นก็น่าจะเห็นการใช้เม็ดเงินงบประมาณในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น ขณะเดียวกันรัฐบาลเศรษฐาโดยคณะรัฐมนตรีก็เร่งอัดฉีดนโยบายส่งเสริมภาคการท่องเที่ยว รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ล่าสุดกับการยกเว้นภาษีสุราพื้นบ้าน พร้อมทั้งปรับลดภาษีสรรพสามิต ธุรกิจสถานบริการและสถานบันเทิง เพื่อผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวและการใช้จ่าย รวมทั้งการยกเลิกวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวไทยจีนอย่างถาวร ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังมาตรการที่มีอยู่จะหมดอายุสิ้นกุมภาพันธ์นี้ ฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส ระบุว่า เมื่อพิจารณาจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมาไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ททท.เผย เบื้องต้นอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านคน หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งใกล้เคียงกับฝ่ายวิจัย คาด ซึ่งยังเป็นระดับที่ต่ำกว่าช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ที่ สี่สิบ ล้านคน ทั้งนี้มาตรการส่งเสริมภาคท่องเที่ยวดังกล่าวข้างต้น เชื่อว่าจะเป็นแรงหนุนสำคัญให้ต่างชาติเดินทางเข้ามาในบ้านเรามากขึ้นในระยะถัดไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจีน อย่างไรก็ตาม ก็ยังต้องพิจารณาถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนอีกด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น คุยกับนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไพรพลคุ้มทรัพย์ ที่ครั้งหนึ่งนั้น เขาคือหนึ่งในคณะกรรมการการนโยบายการเงิน หรือกนง.ถึงภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้สมการทางการเมืองที่เข้มข้น โดยมีนโยบายแจกเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลเศรษฐาเป็นเดิมพัน โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไพรพลกล่าวว่า การท่องเที่ยวจะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงการส่งออก
ผมว่าที่น่าจะดีเนี่ยนะก็คือเรื่องการท่องเที่ยวแนวโน้มดีเพราะฉะนั้นเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยผมเชื่อว่าสำหรับประเทศไทยนะน่าจะผลักดันเศรษฐกิจได้ได้ดีการส่งออกสินค้าก็น่าจะดีขึ้นน่ะถึงแม้เศรษฐกิจโลกอาจจะไม่ฟู่ฟ้ามากแต่ว่ามันก็ถ้ามันไม่เกิดไอ้เหตุการณ์ปะทุไอ้เรื่องสงครามที่มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ยมันก็ยังพอไปได้เพราะฉะนั้นการส่งออกก็น่าจะไปได้ดีในระดับหนึ่งก็โดยรวมน่าจะดีขึ้น
ส่วนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงินหมื่นนั้น ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไพรพลไม่แน่ใจว่าจะผ่านกฎหมายเพื่อการกู้เงินหรือไม่ เพราะมีอุปสรรคมากพอสมควร แต่อย่างไรก็ตามสภาพการโดยทั่วไปของเศรษฐกิจก็ดีอยู่แล้ว จี ดี พี ปีนี้โต สามเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเป็นไปได้
ส่วนนโยบายของรัฐก็ไม่แน่ใจดิจิทัลวอลเล็ตมันจะผ่านเป็นกฎหมายได้หรือเปล่าในการกู้ผมว่ามีอุปสรรคแต่ถึงแม้ไม่ดีอ่ะดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยสภาพการโดยทั่วไปมันก็น่าจะเอื้อพอสมควรไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรมากราคาน้ำมันก็แพงก็ยังแพงแต่ว่าไม่น่าจะพุ่งพรวดขึ้นไปเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องเงินเฟ้ออะไรต่างๆพวกนี้ก็น่าจะบรรเทาเบาบางลงไปได้การใช้จ่ายโดยทั่วไปก็สำหรับคนไทยก็น่าจะยังใช้จ่ายได้ได้ดีพอสมควรนะปัญหาหนี้ก็อาจจะยังเป็นประเด็นสำคัญอยู่สำหรับครัวเรือนโดยทั่วไปแต่ธุรกิจโดยรวมผมว่าน่าจะพอไปได้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะเป็นไปได้อยู่แล้ว
และเมื่อถามว่าเศรษฐกิจไทยวิกฤตหรือไม่ เนื่องจากก่อนหน้านี้ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายเศรษฐาทวีสิน เคยให้สัมภาษณ์ว่า ประเทศไทยอยู่ในสภาพเศรษฐกิจวิกฤต โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พายพล ตอบคำถามนี้ว่าไม่เชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้น
ผมไม่เชื่อว่ามันจะมีถึงขนาดนั้นอย่างที่ว่าแหละว่าถ้าเศรษฐกิจภายนอกมันไม่ได้รุนแรงไปกว่าที่มันเกิดขึ้นการรบสู้กันอะไรแต่อะไรกันไม่ขยายวงอะไรแต่อะไรพวกนี้นะราคาน้ำมันก็อยู่ในเกณฑ์สูงแต่ไม่ได้สูงมากราคาพืชผลต่างๆน่าจะยังดีอยู่เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลเนี่ยผมยังคิดว่าเศรษฐกิจไทยก็ยังพอไปได้
จากนี้ต่อไปจะต้องจับตาการขยายตัวเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิด เพราะสำนักข่าวเศรษฐกิจต่างๆประเมินว่า จี ดี พี ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โตเฉลี่ย สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งถือว่าขยายตัวได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยโลกที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year รวมถึงเติบโตเฉลี่ยสูงกว่ากลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเกือบเท่าตัว อีกทั้งประเทศไทยยังมีแต้มต่อจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐ ที่ยังรออยู่ ไม่ว่าจะเป็น Digital Wallet Easy e-Receipt ราคาพลังงาน ค่าแรงขั้นต่ำ และ เอฟ ดี ไอ นั่นเอง